ห้องกับมัดผมให้ลูก
วันนี้คุณแม่จัดวันไหลให้ลูกๆ วันนี้ก็ได้โบนัสด้วย เมื่อแล้วอาซอเมื่อแล้ว
ไปกันเด้อ
มันเหลืออยู่แล้วนี่เงินนี่
เอาไว้หันลา
อันนี้กระถุงเงินนะนี่
ใส่
สีเขียวถุงเขียว
เออเออไว้นี่แล้วไว้นี่ประธานมันเหลือเท่าไหร่เสียวให้
เอาไว้ถ้า แลกกันเงินให้ตีบเล็กหน่อยมาเลย
นี่ <laughs> บู บอสใหญ่ใจสปอร์ต
ผลเสียหายเกือบสองร้อยเส้น ถ้าไล่เส้นนั่นเบิดประมาณเกือบสามหมื่น แต่รอบนี้บอสจะหักคนละห้าร้อยแต่ว่าถ้ามีอีกบอสบอกว่าสิไล่ตามราคาเส้นขน สีนี้ลุยนะคะรถผู้ใดก็ย่ำนะ
เขาเอามาแลกนะ
โอ้รถในโก มันนี่มาจ่ายเงินอีกแล้วเสียเงิน
ทีแม่ลูกมามันอืดได้นั่น
อัน มืองานอันนั้นพวกขับรถบ่ได้ฉันบ่ให้ได้เพิ่มได้แล้วแต่เธอสิเพิ่มให้เขามืองานพะเยา
อันใด งานพะเยากับเพิ่ม
เอา
กับเพิ่มเพิ่ม
ถามแน่ผัวผัวบ่ทันได้เงินแต่เดือนก่อนนี่บ่
บัวกับเบิกอยู่เรื่อยๆอยู่
นาน นาน
อีหยัง
บอกว่าแต่เดือน
ก็ก็บ่ทันได้
ก็สิบเจ็ดตัวนี้น่ะ
ก่อนบ่ทันได้
ได้นั่นก็หมายถึงว่ากับกับเบิกอัน
ก็บ่เลยเอาเด้ล่ะ
เล็กๆน้อยๆไปใช้ซื่อ
ตัวกูเด้นี่
ก็บ่ซื้อเลขว่าหั่นน่ะสามพันว่าหั่น
นั่น
ซื้อแต่เลข
<laughs> คอยกับไว้กันกันล่ะ
เราซื้อได้เลขอะ
วันนี้เจ้าก็ซื้อบ่
ๆอันอันนี้สอง หมื่น
นี่เคลียร์
สวัสดีนะคะสวัสดี
หมื่น
เอฟ ซี บ้านแสงทองนะคะ สุขุสุคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันจ่ายเนาะ
ห้อนกับมัดผมให้ลูก
วันนี้คุณแม่จัดวันไหลให้ลูกๆ วันนี้ก็ได้โบนัสด้วย
มักมัก
เป็นปึกๆ
เคลียร์ขึ้น
เงินเต็มกระเป๋าพี่น้อง
อันนั้นก็อันเพิ่มอันนั้น
หกหมื่นแปด
ไม่เป็นไร
กระเป๋าเงินดีๆตัวละถูก
กระเป๋าเงินก็ยัง <laughs> อยู่มาบอกไงนึง
กูสิกูจ้างคนมาลัดทุบข้อมันมาหันอยู่นะ
เงินแบ่งพันบ่มีบ่
นี่ อัน สองแสนเท่าไหร่
สองแสนเก้าสามสี่ศูนย์ศูนย์
เอออันนี้สองแสน พ่อบูบุล่ะ
นี่ดิ
ก็กูดึงออก
อันนี้หกแล้วนี่
กูน่าสิดึงออกอยู่บ่หลายดอกมั้ง อันนี้หอกันบ่
อหย่างนับเงินซื่อๆนับคู่มืออยู่เบิ่ง อันนี้บ่พอนี่
มา
ตัวนี้
เคลียร์กระเป๋า
บ่พอตัวนี้ประมาณหกหมื่น จับเบิ่งแล้วเพราะว่าจับคู่มือ คิดว่าว่า
พ่ออยู่หรอกพ่อพ่อเดี๋ยวสีไล่ใจไปเทียอะไร
เกี่ยวหิมนะ
โทรศัพท์เนี่ยมาเนี่ยโอ้โทรศัพท์เขาเด้
เอาไปทิ้งนะนี่เอาไปเบิดเลย เกี้ยไปเรื่อง
ลงมา
มาร์คเดินไปไปบอกพี่แดนเซอร์ในห้องว่าผู้ใดเอาเงินเป็นรอบบอกออกมารับเงิน
ไม่โอนค่ะ
เอาเงินเป็นหลอบเป็น
เอาเงินสดค่ะ
เอามา
ใครเอาเงินเป็นรอบบอกออกมารับเงินแดนเซอร์ก่อนนะ
อ้วนโทรศัพท์มาในวัน โทรศัพท์เนี่ย
เพราะว่าถ้ารอโอนรออีกอาทิตย์หนึ่งค่ะ
เมื่อแล้วอาซอเมื่อแล้ว
ไปกันเด้อ
มันเหลืออยู่แล้วนี่เงินนี่
เอาไว้หันลา
อันนี้กระถุงเงินนะนี่
ใส่
สีเขียวถุงเขียว
เออไว้นี่แล้วไว้นี่ประธานมันเหลือ
เอาไว้ถ้าแลกกันเงินให้ตีบเล็กหน่อยมาเลย
นี่ <laughs> บู บอสใหญ่ใจสปอร์ต ลงไล่กลุ่มอีกที่ล่ะลงไล่กลุ่มเอิญเขามาเอาเงิน
อันนี้ไอ้ปืดบอก
ลงไล่กลุ่มบอกเพื่อนมาเอาตังค์ คนที่รับเป็นรอบ
เป็นรอบก่อน
ไอ้ปืดจากงาน
เอางูมานำสบอง
สิบเอ็ดหรือสิบสอง
ปืดสิบสองเพราะว่าไอ้ปืดบ่ได้ไปงานหนึ่งคือวันที่แปด
แปดกับ แสนหนึ่ง
พันสี่
มันลบกันแสนหนึ่ง แบบ
เป็นแปดพันสี่ อุ้ย
ลงไล่กลุ่มยางเมาเงินน่ะ
เอาเอาไปเต็มเสร็จ
แม่ต้องขอใบพัดมา เอาเดี๋ยวก็เป็น
เป็นอย่าง ไอโจบอก สิบสาม
สิบสองสิบสามบ่ บ่ได้ล่าจากมือดิ
พวกที่ได้ไปงานนั่นวันที่แปดก็คือเป็นสิบสาม แต่บางคนก็สิบเอ็ดแล้วแต่เพราะว่าไปงานรับเชิญไปบ่พอกันเนาะ
งานพักไปไป
เต้ย เต้ยในสิบเอ็ดงานใช่ไหม
แม่ที่บอกว่าผู้ใดจะเสียต้องพูดรักนะครับ
อืมบอกเขาค่ะ
สิบสามงานใช่ไหม นับรวมกับวันนี้ด้วยนะ
นี่ตัน
เธอเบิกเท่าไหร่ เธอแจ้งเขาไม่ได้แจ้งแม่ เธอเบิกกับบอดบอก
แม่นี่มีสามคน
ก็ไม่ทำให้เนี่ย
หนูเบิกงานหนึ่งเลย
โอ้เขาเบิกมือเลยเด้ มีได้หน่อยสามคน
เอามาคืนมาสองพัน
หนูเบิกเจ็ดร้อย
เพราะว่าบอดบอดได้แจ้งแม่แสดงว่านางลืม
มันลืม
หนูเบิกเจ็ดร้อย
เบิกก่อนเมื่อมือ
มึงเบิกเท่าไหร่ก่อน
เบิกเจ็ดร้อยเบิกงานหนึ่งอ่ะ
นี่เพราะว่าแสนหนึ่งครับ
แล้วมาแล้วดึงออก
ครับนี่เพราะว่าแสน แปดหมื่นเจ็ด
เป็นยังวันพวกเปล่าก็มี
นับเบิ่ง เอินได้ละบอก
เดี๋ยวเบา
เสียต้องลอยปะเนาะเสือขาว
เนี่ยเนี่ยไม่ใช่เวลานะ
สามงาน อุ้ย
ใจเราเห็นยัง
มุมสงกรานต์มาเนาะมูกูโอ้ยแต่ละวะ
อย่าทวงแล้วหลายแล้ว แรงคิดอยู่
เขาไม่ก็ได้กินอะไร
ก็เริ่มมันถึงสองซ้ำกันเบิดตัว
เอาเดี๋ยวจักบาท
มาไป
ซ้ำกันตัวแล้วแต่พูดแต่ความให้แต่ไปงานดูก็มูอยู่ดี
เอ็ดพันเอ็ดเบิกไปสองพันเป็นบอ
เนื้อ
แค่นี้
นี่เบิกไปสองพันแล้วนะ
ฮะบิวตี้ได้หรอบอกเอาแม่คือขีดมึงเหรอ
ล่าสุด
ไผ่ยังไผ่
โอ้ไม่ยัง
ตัน
มึงไม่ยังเบิดแล้ว ที่ลบแล้วอุ้มน่ะ
ตัวเล็ก เอามาอีกมาเจ๊ยาวแห่งสีได้หลายกว่าหมูเนาะบ่ฮั่นได้เอาแต่ปีแต่ปีไก่
ซื้อรถไปขั้นนี่กันเนี่ย ยืมไหมเนี่ย
อย่าบอกเรื่องอยู่เพื่อนกับกูบอกกู
งานลังใจเลย
อันนั้นเบิ่งแต่พัน
งานขางใจเลย
มึงออกแค่ยังไงกูเนี่ย
มาเลี้ยงไปคุณน้อง
ไอ้ดำตัวคิดให้ยัง
เขาเล่นสงกรานต์ปฏิไปบ้านสวนโอ้ย
หลังเหลืองานคุณน้อง
เบิ่งกับพัน
กูสิยังสภาพนี่บอก
ไปแข่งคุณลูก
มึงต้องกินนะข้ามมันนี่
ตุ๊กตาตัวละแปดพัน
นนท์
มึงมากูสิยังสภาพมีบ้องหมดแล้ว
บัวค่าเดียวจะไปเลย
ไปเกณฑ์จ้างกู
แน็กทีมไปใส่สัว
ไป
ต้องมาไป
ล้างนะ
อุ้ย กูลบดีวันนึงมา
เป็นอย่างนนท์
บ่ออกอันออกเบิดเลยมันบ่
แมน
ยี่ปืนยี่อยู่
ฮะ
เอาเลยนี่
เข้ามาได้แจ้งได้ละว่าเธอเสียเป็นเดือน
มาก็เก่าเป็นเดือน
ถามไล่มือนั่นเดะ ถามเป็นไล่เป็นรอบเป็นรอบ รับไปแล้วค่ะ ถามไปแล้วค่ะ ใครไม่ตอบก็คือไม่ได้เอาค่ะ ก็คือเอาเป็นรอบค่ะ ไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มค่าแรนตะน้ำคุย
โอ้ยพี่ว่าให้ลูกเอาเถอะ
พี่พี่บอกพี่พี่บอก
เขาเป็นไส้เนี่ยเขาก็ไม่ได้เรียนนะแมวเพื่อน
อาพีพี
ก็ไม่ได้เรียนนะ
พันสามหักหนึ่งสองพันเหลือสี่พันสามเบิกล่วงหน้าพวกนี้
ใส่กรอก
บักเข้ไปใส่สัว
ไปตลาดครับผัว
อีเลิฟอยู่
เกมบักเกม
อยากมีผัวอยากไปตลาด
นี่แหละครับ
ปาดไม่มีอะไรหลาย
อะไรก็ไปสู้งานเนาะ
อืม
หนามาเก่าเนี่ย
งานวันนี้บอสก็ให้ตามค่าตัวนะคะ
คือมาหอมแก้มเพื่อนแม่เพื่อนไหนเนี่ย
หยุดหยุดอย่าอย่า
ไม่ได้หอมไม่ได้วันนี้
ใช้ข้อตุ่มใครมิ่งเดี๋ยวเอิ้นมิ่งมา
หมดที่เดียวเมียกู
เอิ้นมิ่งมา
ให้ตัวแล้วยังเอาหาเลย
แอบอุ้มแม่เอิญวิ่งนะ
โอ้ย
เนี่ย
เอิ้นได้ละบอ
แรงขึ้นไหว
มา
แตยีตีในบ้านคือไปขีดจีเจ้าของตี
กูเหลียวไปเห็นแต่ไหนเยินเว้ย
ด้วย
ฮะ
แบบ
เขาบ่ให้กินละเขางด
อย่า
ไม่ให้กินซิม
บ่ได้
กินค่ะ
ว่ามีเงินเดือนผู้เฒ่า
เว้ย
ใส่มิ่งอยู่ใส่
เอิญมาห้องมองกันห้อง
เด็กผัวอยู่นี่
ไอ้ผัวอะไรตัวเมียกูมากอะไรมันเอิญยากมันยางยาก
มุงมิ่งไม่ใส่บ่ต้องเอิ้นมุงมิ่งมา
มันหนักพุ่งมามันหอด
เพื่อนเพื่อนนี่เขาจะมาคุยเรื่องเงินมันพ่อ
เอิญเมียมาไปไปแดนเซอร์ใครยังไม่เอา
แม่นสิบเอ็ดงานนี่มีงานหนึ่งถือบ่ได้ใส่เวทีได้บ่ได้ใส่ผ้าม่านแม่นบ่
ได้ได้ไปทุกงาน
งานมื้อนั้นก็ใส่ผ้าม่านเฮาบ่งานวันที่สองไอ้ขวัญน่ะ
เพราะมันอีกสองไว้ไว้ไปแล้วไว้ไปแล้ว
แม่บ่ได้ไปแม่นบ่แสดงว่าของแม่นเป็นสิบงาน
เอาเดี๋ยวนี้เอาเอ้ย
ผมได้เงินหลายแต่ว่ามันด่วนแล้วกูว่า
ยังก็ไม่รู้สิไม่เปลี่ยวเลย
ตั้งรถไว้นี่อยู่นี่แจนี่
มันด่วนกับกูเลย
แม่นไปวันที่ห้าบ่
มีตัวเดียว
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
มีตัวเดียว
สวยไหมเรียกว่าเองไม่สีหรือว่าสีขาวสีเหลือง มันสะท้อนแสงไปอย่างว่า
ใช่หนาวอ่ะ
ผู้ใดคือรวยไหลรวยรวมเลย
อีฮอตเอาอยู่บ่เงินไปเรียนไหม
หลอกได้หรือมึงฟัง
โอ้ยไปนอนไปนอน
เออผู้บ่นแล้วมาเรื่องกัน
ไอ้เรื่องตุ๊กตาสองตัวลอยแล้วเต็ม
เอา
มาเราสิขึ้นหลายๆนะ
มาขึ้นไปบ่ส่วนกูเดี๋ยวกูสิหัก
แม่
คิว
อย่าส่วนผมแม่เออ
ออกแขกแล้วไม่เรียกแม่นะ พวกนี้รักออกแขกแบบว่าใจหัวคิวเด้อ
อีกระบอกฮอตอีกระบอก
มาแรกบอก
ตลอดอีฮอตซี่นี่
มันขึ้นให้อาหารหมาสุดฤทธิ์
โอ้ย
แม่จะเบิ่งคลิปอยู่บ่
อย่าพูดเรื่องนั้นสิ
เดี๋ยวเอาไว้ให้ยายยาย
ไอ้อยากกินนะ
นี่เกต
พี่เกถาม
เกตอันทะ
เรียกนักร้องไป ให้นักร้องใครที่ไม่ได้ร้องเพลงทยอยออกมา แล้วค่อยกลับเข้าไปใหม่
แล้วอยู่ใส่ยายเก
น้องเหรออยู่ข้างในของ
เอาแบ่งมันไปเอาอยู่กอง
เดี๋ยวเออน้องมา ยายเกมาเอาแบ่ง
เก็บหมดนะใครทำหล่นเนี่ยเก็บหมดนะ
เตยมาเอาเงินเตย
ไปแต่งหน้า คือเปื่อยแบบเปื่อยมัน
อ๋อเต้ยทำไมมันแบบนี้ล่ะลูก
ไปแล้วเก็บไปหาที่เปอร์เซ็นต์แล้วไปใส่มาใส่ คือเปื่อยเลย
ไอ้ต้อยปืนดิ
ปืน
ปืนที่เจ้าสั่งแม่
ว่าไปใส่เสียไรใส่ บ่คอยใส่แล้วมันใส่หัวซ้ำนี่คอยใส่แล้วมันสูงเว้ยมันตัวน้อย
เนาะยังไงมัน
สามร้อยทำนั่นล่ะ
ทำนั่นล่ะ
เอาเนื้อได้แค่นั้นเหรอลูก
ไม่ทำนั่นล่ะ โอ้ยปืนอะไรเรื่องมันอ่ะกี่
อยู่ใส่บ่า
เอาว่าเนี่ย
คอสตูมนะสายลานอุ้ม
ใครจะแลกเอา ไม่แลกเอาดิ
บักกลุ่มมึงมานี้เล่า
แจ้งแม่ว่าหนูเอาเป็นเดือน
อะไรนะ
หนูแจ้งแม่ว่าหนูเอาเป็นเดือน
แจ้งตอนไหนอ่ะ
แม่แม่เรื่องแล้วแลกเอาที่ไปไง
เออ งั้นไม่ไม่ต้องอาหารน่ะแม่ขีดเป็นเดือนแล้ว แต่ของพี่แนนไม่ได้ขีด
ถ้างั้นหนูรับก็ได้
บอบอแม่แม่เฮ็ดให้ไม่ก็ได้
โอเคค่ะ
เนี่ยทำไมหนูเปื่อยแล้วเหรอลูก
ตาเริ่มตาเริ่มลอยได้แอบแอบถือโกโก้ได้เลยแต่ว่าตาลอยล่ะ
ไม่ได้ดื่มค่ะ
เออ
คอสตูมฝนตกเมื่อกี้หนูว่าผ้ากันตากฝนฝนเสียหายเกือบสองร้อยเส้น ถ้าไล่เส้นนั่นเบิดประมาณเกือบสามหมื่นแต่รอบนี้บอสจะหักคนละห้าร้อยแต่ว่าถ้ามีอีกบอสบอกว่าสิไล่ตามราคาเส้นขน เพราะฉะนั้นเป็นงานที่จะต้องรับผิดชอบช่วยกันบ่แม่นว่าจะเกี่ยงกันว่าผู้นี้ต้องตากญาติผู้นี้บ่ตากย่านเลยลื่นกันมันบ่แม่นเพราะมันต้องรับผิดชอบช่วยรับผิดชอบน้ำกัน เพราะว่าถ้าเสียหายมากก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันเข้าใจบ่
ครับ
เพราะว่าอย่าให้มีอีกถ้ามีอีกบอสจะไล่เส้นเส้น อย่าลืมนะว่าขนซื้อมาเส้นร้อยห้าสิบสองบาท สองร้อยเส้นน่ะสามหมื่นกว่าคุณเด้ แต่รอบนี้บอสหักคนละห้าร้อยแต่ถ้าต่อไปนะบอสจะหักตามเส้นเลย เพราะว่าเสียหายบักคัก เห็นอยู่ตัวว่ามันเสียหายซ้ำใด เข้าใจตรงกันเนาะ
รับทราบค่ะ
เดี๋ยวมาจากไหนเนี่ยว่าตาย
หนึ่งกับพง ข้อมือบอนับเบิ้ง
อันนับเงินให้น้องเพลงมึงหนึงก็ขาดร้อยหนึ่ง ปล่อยนะบ่ได้ อันนี้ของผัว ปล่อยนะค่าเลี้ยงสามร้อย
เออพี่น่าแจกเตียบ
เพิ่มให้มิ้นกับเจ๊เยานั่นแหละ หัวปกติกับพันหนึ่งถึงของกันเลยเพิ่มให้คนละร้อยเป็นสี่ ของแม่น เจ็ดพันหา แปดพันหักห้าร้อย อันนี้ต้องหักตามของที่มันเสียหายนะลูกจะได้รู้ว่าการรับผิดชอบงานต้องรับผิดชอบ ถือว่าบอลยังใจดีนะ ใกล้ตัวแล้วบอลนับตามมันของเสีย
ตีไว้ว่าตั้มคนละสองสามพันโหลด
เจ็ดพัน
คิดงอไว้แล้วนะ
เบิดเบิดเบิด
ของแมนเจ็ดพันห้า
เข้าใจอยู่
ต้องเข้าใจว่าทุกอย่างมันต้องใช้ทุนซื้อ ของแม่นเจ็ดพันหาเจ จะเสียเอาน้ำนองจักบาท
สามพันอะไร
อันนี้ของผีเย้าเด้อ เข้าใจตรงกันเนาะ อุ้มสิบเอ็ดงานสิบสองงานไหมล่ะ เพราะว่ารอบก่อนนี่ขาดงานหนึ่ง มันเหลืองานหนึ่งรอบก่อนนี่คือ รอยใจกับเป็น พันถึงหักหาเหลือหาพันหา
ไม่ครบ
มึงยิ้มเป็นหยัง เแล้วเงินออกก็ยิ้มอ่ะ
มึงเดี๋ยวกูว่า
ไปเอินต้ากับไอป่ามาเนี่ย โอเคนะคะพี่น้องค่ะ พี่น้อง แจกเงินให้ลูกๆเล่นสงกรานต์เพราะว่าทำงานมาแล้ว อ่าก็ได้รับเงินนะคะ
มันจะสอบได้นี่
แต่ว่า อ่านเงินหักนี่อย่าด่ามาเด้อพี่น้องเพราะว่า มันเป็นการทำงานแต่ว่าถ้าพูดในเชิงว่าใจดีบอสใจดีนะ
ใจดีมาก
ห้าร้อยเนี่ยค่าคนเกือบสี่หมื่นหมดเลย
ขนหัวลุกเลยว่าอื้อ
คิดคิดไว้แล้วคุยกับก็ไปโอนอยู่ว่าเงินเงินเดือนรอบนี้เมื่อไหร่นะ
เออนั่นล่ะ
แต่ว่านางก็ว่าหักเป็นบทเรียนสิได้ทำสิได้ตั้งใจเบิงแต่ถ้าไม่ลงโทษเลยบอสก็บอกว่าต่อไปก็สิเป็นอีก เพราะว่าหลายคนมันต้องรับผิดชอบร่วมกันนะคะ ก็รอบนี้ก็แจกเงินให้ลูกๆเล่นน้ำสงกรานต์เพราะว่าเขาจะเล่นน้ำสงกรานต์พี่น้องขามาม่วนมวนๆต่อจ้า
บ่รู้บ่รู้อยู่เรื่องรถเขามีอยู่